เปิ้ลนาครร่ายยาว ตัดพ้อ ลั่น จากนี้ตัวใครตัวมัน เป็นนักแสดงที่ชื่นชอบทางด้านกีฬาเจ็ตสกีมากๆสำหรับเปิ้ลนาครที่ล่าสุดเปิ้ลได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อหลังวงการกีฬายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยทั้งหมดลงแคปชั่นว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดปี 2022 ที่นักกีฬาเจ็ตสกีไทยได้ไปสร้างชื่อเสียงจนเป็นอันดับหนึ่งของโลก ครั้งแรกในประวัติศาสตร์มาได้นั้นทางผู้ใหญ่สรุปมาแล้วครับว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดทั้งหมดไม่มีใครได้แล้วนะครับรวมถึงปีต่อๆไปด้วย ด้วยเหตุผลที่มีเหตุผลของท่านนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยทุกคนต่อจากนี้ไปและอีกหลายประเภทกีฬาจะเหนื่อยแค่ไหนจะตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติกันสักแค่ไหนก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุนงบประมาณที่คาดว่าจะนำมาใช้พัฒนานักกีฬามีหลักเกณฑ์ที่รอบคอบจนสามารถยกเลิกกำลังใจที่นักกีฬาทุกคนตั้งใจทุ่มเทเพื่อประเทศชาติได้ ขอบคุณสำหรับการจัดงบประมาณที่ทำให้การพัฒนากีฬาของไทยที่จะไปได้ไกลกลับลิบหรี่ลงทุกวัน มันเลิศจริงๆ #สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย #นักกีฬาทีมชาติไทย #การกีฬาแห่งประเทศไทย